ไปแล้ว
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนจ๋า นกนะคะทุกคนมันจะมาอีกแล้ว ใครนะเคยบอกกบว่าถ้ามันเคยมามันก็จะมาเรื่อยๆ นั่นแหละกบก็กลัวกลัวมันจะมาเรื่อยๆ เวลาพวกเราไม่อยู่บ้าน ทางที่รักทำอะไรเหรอ ดูดีสกปรกมากนางก็หาอะไรมา มันรถมันไม่รู้ไม่รู้จะจะเป็นยังไง กบก็มาทักทายนะคะ ทุกคนมาทักทายคลิปสั้นๆ อะไรเอา ที่เราจะทำตอนนี้เหรอ อย่าเพิ่งทำตอนนี้นะหนูเดี๋ยวของคันจมูก
ไม่ ทำอะไร
โอ้ ดูสามีกบเอาน้ำส้มกับพริกป่นนะคะ ผสมกันเขาไปดูที่ไหนไม่รู้หรอก ในยุงยูทูบยูทูบเอาเอาไป
ไม่ อ๋อ แต่มากินมะม่วงจิน้ำน้ำกินมะม่วง
วันนี้อากาศตอนเช้าดีมาก ตอนนี้เวลาหกโมงเช้านะคะทุกคน กบก็มาทักทายนะคะ ก็ใกล้แล้วค่ะทุกคนจ๋าใกล้จะได้กลับบ้านแล้วแล้วนะคะ กบก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านมาสามปีแล้วเนาะ ก็ แบบมีความคิดถึงครอบครัวคิดถึงบ้านนะคะ ทุกคนจ๋า อย่างที่เพื่อนๆติดตามกบมาเนาะกบก็เคยเล่าไปแล้วว่ากบก็จะกลับบ้านช่วง ไม่เกินหนึ่งปีนะคะ แต่เนี่ยสามปีกบดีใจทุกคนแม่ก็ดีใจทุกคนก็ดีใจนะ ครอบครัวทุกคนก็จะขึ้นมาหากบนะคะ เราก็ไปนัดเจอกันที่ต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนกบก็ถ้ากบก็ เดี๋ยวกบก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ว่ากบไปเจอกันที่จังหวัดอะไรนะคะ ก็ให้ ให้ให้น้อง ให้น้องไปรับแม่ขึ้นมานะคะ จากบ้าน แล้วก็ไปเจอกันที่ต่างจังหวัด ไปรับครอบครัว วันนี้อากาศดีมากตอนเช้านะคะ ทุกคน ตอนเช้าคืออากาศดีมาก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 นะคะ อย่างที่กบบอกไปคลิปก่อนเนาะ กบ ก็กลับบ้านทีไรก็ค่าใช้จ่ายนะ มันก็จะบานตะไทย <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกคน ขอให้พวกเรามีความสุขเนาะ นานๆกลับไปทีจ่ายไปก็ไม่เป็นไร ดูท้องฟ้าวันนี้นะคะ สวยมากเลยทุกคนจ๋า ตอนเช้า กบก็แหงนกล้องขึ้นไปให้ทุกคนได้ชม อากาศตอนเช้าก็จะดีมากนะคะ สดชื่นนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ปัญหาคือแบบว่า คือการเดินทางมันเนาะทุกคนจ๋านั่งเครื่องแบบ นั่งเครื่องแบบค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน ก็เบื่อในการนั่งเครื่องแหละทุกคน คือแบบว่าอยากไปถึงบ้านเลย <laughs> นั่งเครื่องจากอเมริกาเนาะถ้าแบบเป็นเป็นเป็นแบบยาวๆก็จะประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะคะ ไม่นับในประเทศนะ ประเทศก็ในประเทศก็ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ออกจาก ประเทศตัวเองออกไปก็ ไปต่อเครื่องนะ ต่อเครื่องไปอีกนะคะ ก็ประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะคะ สิบกว่าชั่วโมงแล้วก็ต้องต่อไปอีก กลับถึงกลับไทยก็ประมาณ สี่ชั่วโมงนะ เวลาร่วมเดินทางก็ประมาณเกือบวันนะคะทุกคน รวมทั้งหมดในการเดินทางนะคะ ต่อเครื่องรอเครื่องนะคะ ก็ ยี่สิบกว่าชั่วโมงเกือบเกือบหนึ่งวันนะคะ ทุกคนจ๋าเบื่อ อยากกลับไปเลยแต่ก็อดทน อดทนค่ะ เพราะว่าจะได้เจอครอบครัวก็ต้องอดทน จะได้กลับไปอยู่บ้านเรา กลับไปรอบนี้ก็ยาวนานมากเลยนะคะ ทุกคนสี่เดือนเนาะก็เอาให้แบบ เอา แบบตักตวงความสุขให้เต็มที่ อยู่กับครอบครัวให้เต็มที่ มีความสุข แม่บอกว่าไงคะทุกคนกบบอกว่ากบไปสี่เดือน แม่บอกว่าแหมสี่เดือนไม่ได้ไม่ได้นานนะลูกแป๊บเดียวเอง ความความความรู้สึกของคนเป็นแม่เนาะ เอาเป็นคนอื่นทักกบเพื่อนกบไงคะแล้วก็จะไปเจอเพื่อนๆเนาะ บอกโอ้โหต้องกลับไปตั้งสี่เดือน คือตั้งสี่เดือนคนสำหรับแบบเพื่อนๆก็จะดูว่านานอะไรแบบนี้แต่แม่บอกว่าสี่เดือนมันแป๊บเดียวนะลูกมันไม่ได้นานเลยนะ <laughs> สำหรับคนเป็นแม่เนาะก็มาทักทายนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีค่ะกบก็มาทักทายตอนเช้านะคะ ไม่มีอะไรอยากมาพูดคุยนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้ทุกคนได้ชมนี่กบให้ดู ท้องฟ้าสวยมาก โอเค กบขอบคุณนะคะ ที่รับชมและให้กำลังใจกบทุกวันเนาะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ กบไปแล้วนะคะ ท้องฟ้าสวยมากให้ดูนิดหน่อย